บทกลอนธรรมะสอนใจ ธรรมะดั่งดวงไฟใสสว่าง จรัสแสงนำทางสว่างใส ส่องแสงธรรมนำฉันเดินผ่านพ้นภัย ก้าวต่อไปพ้นทุกข์อเวจี เห็นความจริงกายใจนี้เป็นทุกข์ เป็นเพียงสุขชั่วคราวใช่สุขี เดี๋ยวเกิดแก่เจ็บตายโถมทวี ล้วนไม่มีเที่ยงแท้อนัตตา จิตส่องจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง จิตเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวสุขทุกข์หนักหนา จิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา เดินทางพบปัญญานำจิตใจ พบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตสำราญหมดทุกข์สุขสดใส เจริญปัญญาตั้งมั่นสมดังใจ ละกิเลสตัณหาได้ไปนิพพาน อันกายเราใช่เราอย่างที่คิด อันดวงจิตใช่เราอย่าไหลหลง ทั้งกายเราทั้งดวงจิตไม่มั่นคง เพียงดำรงไม่นานตามกาลวัย กายคือบ้านชั่วคราวของดวงจิต มีชีวิตอยู่ได้แค่อาศัย จงเรียนรู้กายจิตอย่างตั้งใจ ท่องจำไว้ลมหายใจมีพุทโธ สติมาปัญญาจึงก่อเกิด เรียนรู้เถิดขันธ์ห้าใช่มากโข รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาโน ทั้งธัมโมสังโฆส่องแสงใจ กรรมฐานฝึกจิตมีที่อยู่ สมถะรู้สมาธินี้ผ่องใส จิตสัมผัสหูตาจมูกลิ้นกายใจ เห็นทันใด อนิจจังทุกขังอนัตตา บทกลอนธรรมะสอนใจ ประพันธ์และบันทึกเสียงโดยนางสาวประภาพรรณ มณีรัตน์ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยทุกท่านด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุ